สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่อง YouTube หม่องนี่อีสานเด้อพี่น้องครับมื้อนี้ก็ออกเลาะอีกแล้วพี่น้องครับนี่มาหากินอยู่พี่ละ ทางอำเภอ จะว่าเขตอำเภออย่างพี่น้องมาพ้อสวนเพิ่นครับพี่น้อง อยู่ท้ายเขื่อนอุบลรัตน์เลยพี่น้องสวนเป็นสวนองุ่นครับ ก็เลยไปขออนุญาตถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมนี่ครับทางเข้าเพิ่นงามงามพี่น้องเพิ่นปลูกอยู่ตีนภูได้แต่ว่าภูอย่างได้พี่น้องครับนี่ สวนองุ่นธนาธิปพนาพี่น้อง ก็ที่ถ่ายไปให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมได้เบิ่งล่ะครับว่าตอนนี้เป็นไดมีผลผลิตพอสิได้เบิ่งได้ขายได้ซิมบ่พี่น้องครับนี่ ก็ถือว่าเป็นแห่งแรกของอำเภอบุรีครับแต่วันที่เป็นอำเภอใดบุพี่น้องนี่ ภูพร้อมเด้พี่น้องตีนภูเขาเลยเนี่ยครับเบิ่ง บรรยากาศเข้ามาก็โอ้ ร่มรื่นดีครับบ่แห้งแล้งดอกครับมีน้ำมีท่าอยู่ วิวภูเขาเลยพี่น้องวิวหลักล้านเลยพวก เบิ่งครับทางเข้ามาเราดูพี่น้อง กล้วยก็เขียย้ายใหญ่ ต้นดอกแค โอ้แต่ว่าเราเฮ็ดกิ่งพันธุ์ขายพร้อมเด้พี่น้องครับเบิ่งเอานี่ จากนี้ผลผลิตแล้วคิดว่าสิมีกิ่งพันธุ์ไว้แต่ขายได้พี่น้องเราเขียนว่าจำหน่ายอยู่เลยพี่น้องครับ ผู้ใดสนใจก็ค่อยโทรมานำสอบถามมาเด้อครับ ก่อนอื่นไปถามหาเจ้าของแล้วก่อนที่อยู่ที่หยัง ว่าเพิ่นปลูกองุ่นเป็นแห่งแรกแท้บ่พี่น้องนี่ เปียครับเบิ่งห้อยเรามั่งงานเลี้ยงสังสรรค์วันสงกรานต์ว่าหันได้พี่น้องเปีย เปียเจ้าของเรายืนถ่ายอยู่ในสวนเปียพี่น้องเลย
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ เดี๋ยวไปใกล้ๆก่อนนะโอ้มาเฮ็ดบรรยากาศดีเลยครับจัดเป็นสวนแหล่งท่องเที่ยวพร้อมบ่เนี่ยหือ
ค่ะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวนำค่ะ
นี่มาฮอดเจ้าของแล้วพี่น้องเอาให้เจ้าของเราแนะนำชื่อให้ท่านผู้ชมรู้จักแน่น่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อ อั่น ออยเนาะค่ะเนาะ เป็นลูกสาวของเจ้าของสวนค่ะของสวนองุ่นธนาธิปค่ะ
ซื้ออ้อย ที่ตั้งสวนนี้อยู่ไสครับ
ที่ตั้งสวนก็คืออยู่บ้านดอนกอกเนาะค่ะ ตำบลบ้านผือ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น
โอ้อันนี้เขตหนองเรือ
ค่ะอยู่ในเขตหนองเรือ
เป็นสวนองุ่นแห่งเดียวของหนองเรือบ่นี่สันครับ
แม่นค่ะ
ป้าดหนองเรือยังมาไกลแท้พี่น้องจนว่าฮอดเขตอุบลรัฐ เป็นเจ้าของสวนธนาทิพย์เนาะ
ค่ะ
ปลูกองุ่น ปลูกได้จากปีแล้วเฮ้ยหน้าองุ่นนี่ไหม
อันนี้อายุของเขาก็ประมาณเนาะค่ะ สอง สองปีกว่าแล้วค่ะ
สองปีกว่าโอ้แต่ว่าให้ผลผลิตแล้วเด่นนั่นแม่นบ่เห็นแล้วเห็นแล้ว
ค่ะการให้ผลผลิตของเขาก็คือให้ตั้งแต่ตอนแปดเดือนแล้วค่ะ
แปดเดือนก็ให้เลย
แม่นค่ะก็คือเริ่มเป็นดอกออกดอกออกผล
ปาด มันปลูกง่ายบ่ครับหมากองุ่นนี่
ถามว่าปลูกง่ายบ่ ปลูกง่าย แต่ว่าการดูแลรักษาก็ค่อนข้างสิต้องใส่ใจนิดนึงค่ะ
ครับ
ก็หมายถึงว่ามันก็เป็นคือกันหมดแหละเนาะ
ครับ
พืชผลอิหยังต่างๆ ถ้าเราได้ปลูกอิหยังจั่งซี้มันก็ต้องใส่ใจ
อืมไปได้แนวคิดริเริ่มมาจากไสคิดว่าอยากปลูกกับแนวคนบ่ปลูกสิครับ
แนวคิด ค่ะ ตอนแรกก็คือว่าเราก็ปลูกแบบ พืชที่มันอายุสั้นจั่งซี้แหมค่ะ พวกแตงพวกพริกหยังจั่งซี้
ครับ
คือพอเราปลูกเสร็จมันก็ต้องรื้อ แล้วก็ต้องเฮ็ดใหม่
ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่าเราเมื่อยแล้วก็ เว้าถึงผลผลิตที่ออกมาบางเที่ยมันก็ได้ราคาบางเที่ยก็บ่ได้
ครับ
ราคาก็ตกอิหยังซี้เนาะ
อ๋อ
เราก็เลยอยากหาพืชที่มันสามารถเบิ่งได้เข้าชมได้ให้คนได้ได้เบิ่งได้ชมอิหยังซี้แหม้ค่ะ
โอ ได้เป็นแนวเชิงท่องเที่ยวพร้อมแม่นบ่
กลายเป็น แม่นแม่นเกษตรเชิงท่องเที่ยวนำอิหยังซี้
ได้ขายผลผลิตพร้อมได้ชมสวนได้ได้อยู่กับกลิ่นไอธรรมชาติเนาะ
แม่นค่ะ แม่น แม่นค่ะ กับพื้นที่ที่มันเราเราอาจสิบ่ต้องใช้พื้นที่ที่มันหลายอิหยังซี้แหม
ครับอืม
อันนี้ก็พื้นที่ประมาณสองไร่
สองไร่ปลูกองุ่นหมดเลย
แม่นค่ะ
อาด
ใช้ในการปลูกองุ่นแล้วเราก็ให้คนเขาชมเขาตัดได้
โอ้เข้าชมพร้อม
ค่ะ
ต้องเสียค่าเข้าชมบ่เนี่ยครับ
บ่ค่ะ สามารถเข้าชมได้ฟรีเลยค่ะ
พุทธอืมเข้าชมได้ฟรีแต่ว่าคันอยากซื้อผลผลิตก็เริ่มสิมีแล้วแมันบ่ครับช่วงนี้
แม่นค่ะตอนนี้ก็สุกแล้วค่ะ
เริ่มสุกแล้วเนาะเนี่ยพี่น้องจังหน่อยนี่
ก็คือเริ่มตัดได้แล้วค่ะ
โอ้นี่พี่น้องได้อยู่ในโฮมพร้อมนี้องุ่นเนี่ย
ค่ะ ก็สิร่มรื่นอยู่
นี่พี่น้องเข้ามาแล้วก็
ค่ะ
อาจสิมืดจังหน่อยได้อเดี๋ยวผมเปิดแฟลชซอยจังหน่อยครับโอ้เขียวดีปลูกพันธุ์นี่ยังครับเนี่ยองุ่นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อันนี้ของเราสิมีอยู่สองสายพันธุ์ค่ะ อยู่ในสวนตอนนี้ก็สิเป็นมีพันธุ์ไว้มะละกาแล้วก็
ครับ ไวน์มะละกาใส่อยู่ใส่พันธุ์ไวน์มะละกา
ค่ะแล้วก็แบล็กโอปอเนาะค่ะ
แบกโอปอ
แบล็กโอปอก็คือนี่แหละค่ะ ที่เราเห็นอยู่นี่
โอ้นี่เอิ้นแบกโอปอ
เพียงแต่ว่าเขาทันได้ เขาทันได้สุก
เขาว่าท่านได้สุก
ถ้าสุกแล้วเขาก็จะออกสีแม่นค่ะ
คุณนี้อันดำๆหนึ่งสั่นเดียวมันโอ้พุ่นพี่น้อง
ออกสีเข้มๆดำๆสีม่วงๆ
สองไร่นี่ปลูกได้จากต้นครับเนี่ย
สองไร่นี่อยู่ที่ประมาณสองร้อยต้นค่ะ
โอ้ปลูกระยะห่างเท่าใดครับ
ระยะห่างของเราตอนแรกที่จริงแล้วอ่ะถ้ามันห่างระยะห่างที่พอเหมาะจริงๆมันที่อยู่อยู่ที่สองถึงสามเมตรค่ะ
สองถึงสามเมตร
แต่ว่าอันนี้คือแค่เมตรเมตรครึ่ง
อันนี้ โอ้ใส่เมตรหนึ่ง
แม่นค่ะค่อน
แล้วอันฮะละอันก็สงห่างมันตายบ่
แม่น หาแม่นหาลางต้นมันก็ตาย
โอ้มันตายอยู่นี่พี่น้องเบิ่งเงาเราดูพี่น้อง
คือแรกๆเราก็มันเป็นการเรียนรู้ไปเนาะการเกษตรก็ได้เราก็แรกๆเราก็ลองผิดลองถูก
ครับอืมครับ
เอาลองปลูกลองเบิ่งเมตรกว่านี่ล่ะไปเมตรครึ่งนี่ล่ะ
อืมครับ
แล้วพอปลูกออกมาแล้วมันก็ถือถือว่าถี่อยู่มันต้องความ
มันทีโพด
แม่นความห่างมันต้องห่างกว่านี้ค่ะ
โอ้ครับมันต้องห่างกว่านี้หน่อยนึงเนาะ
ค่ะเพราะว่ามันเป็นพืชที่คือจั่งแบบเถาวัลย์นี่แหมมันสิเลื้อยไปได้
ครับ ครับ อ๋อมันเลื่อยไปได้เบิด
แม่นค่ะยอดมันก็สามารถแตกออกได้
ครับ มันบ่ทันมีสวนเป็นตัวอย่างเขาก็ต้องลองวิชาเองแม่นบ่ครับนี่
แม่นแม่นค่ะคล้ายๆกับเราก็ลองผิดลองถูกของเราเอง
อืมลองมา บ่มีอาจารย์แนะนำเลยบ่ครับ
แม่นค่ะก็อาศัยเบิ่งแม่น
เรียนรู้เจ้าของเอง
อาศัยเบิ่งตามช่อง YouTube เบิ่งอิหยังซี้แหละที่
อ๋อนี่พี่น้องเบิ่งปวดทั้งขอกจึงโดกหลายพี่น้องครับว่าโดกโดก
ค่ะ อันนี้ก็คือ
เบิ่งดูพี่น้องเพียมันกำลังสิเริ่มออกสีแล้ว การปลูกองุ่นนี่มันปลูกยากบ่น่าจนสิได้ขายในของเจ้านี่
ถามว่าปลูกยากบ่
มันมีอุปสรรคด้านใดในการปลูกองุ่น
อุปสรรคนี่เขาสิมีปัญหาเฉพาะช่วงหน้าฝนค่ะ
หน้าฝน
ที่เป็นปัญหาเพราะว่า หนึ่งเลยก็คือพวกเชื้อราพวกหยังนี่ความชื้นจั่งซี้เนาะมันเฮ็ดให้
อืม
เฮ็ดให้หน่วยแล้วก็ยอดมันบ่เดิน
ครับโอ้ยอดบ่เดิน
ค่ะหน่วยมันก็สิถ้าโดนฝนโดนหยังมันก็เปื่อย
พอพี่น้องต้องนั่งเบิ่งสิครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเว้นเว้นไปช่วงหน้าฝนคือเราสิบ่ให้มันออกผลผลิตช่ว้งนั้น
โอ ใบออกช่วงหน้าฝนเพราะว่าเจ้าปลูกกลางแจ้งนี่เนาะเนี่ยมันบ่
แม่นค่ะ แม่นค่ะก็
เออ
จะออกได้ก็คือจะเป็นช่วงหน้าร้อนกับหน้าหนาว
หน้าร้อนอ๋อ
ค่ะ
โดยปกติองุ่นมันสิออกเบิดปีติครับเรื่องใด
ออกได้ตามตามที่เราคิดว่าเราสิเอาได้หมายถึงว่าสี่เดือนมันสามารถออกได้เทื่อหนึ่ง
สี่เดือนเนาะ
แม่นค่ะ
ตั้งแต่ออกดอกจนว่าเก็บเด้ครับ
แม่นค่ะนั่นแหละนับนับรวมกันเลยค่ะ
ใช่สี่เดือนพอดี พอเก็บแล้วมันก็ออกมาอีก
แม่นค่ะเพราะ
ต้องแต่งกิ่งบ่เรื่องใด
แม่นถ้าถ้าสมมุติว่าเราเก็บชุดนี้ออกไปแล้วเราก็เริ่มตัดแต่งกิ่งใหม่เอาใบเอาหยังออกบัดนี้เราก็
ครับตัดแต่ง โอ้เอาใบออก
ค่ะแล้วเราก็มีการฉีดฉีดฮอร์โมน
โอ
ให้มั้นออกดอก
ต้องกระตุ้นบ่แม่นธรรมชาติดอกแม่นบ่
แม่นแม่นค่ะ
คันปล่อยธรรมชาติบ่ออกแม่นบ่ครับ
ปล่อยธรรมชาติออกบ่ออกแต่ว่ามันสิบ่ออกแบบว่าเสมอกันซุต้นอิหยังซี้แหม
บ่ออก อืม
เพราะว่าถามว่าเป็นหยังคือรู้เพราะว่าเคยปล่อยเอาไว้ตอนที่เราทันได้เอาหน่วยอีหลีตอนเราซื้อมาปลูกใหม่ใหม่
ครับ ครับ
มันก็ออกเป็นหน่วยค่ะแต่ว่ามันบ่ออกซุต้น
โอ้มันบ่ออกสู่ต้น
แม่นค่ะอันนี้คือเราต้องการผลผลิตแม่นแม่น
ก็เลย ลองผิดมาเรื่อยๆแม่นบ่ เนี่ยพี่น้องเป็นอาจารย์เจ้าของเองบัดนี้ก็สิเป็นอาจารย์ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้แล้วเด้อเนาะหน้ามันบ่บัดนี้
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นเว้าถึงว่าก็เป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนอยู่บางเที่ยคน้เข้ามาเบิ่งโอ้สามารถปลูกได้อีหลีติภาคเราหรือว่าแถวเขตเราจั่งซี้นะเพิ่นก็คิดว่ามันปลูกบ่ได้
โอ ครับ โอ้แต่ผมก็ยังว่าบ่ค่อยปลูกได้เด้เพราะว่ามันอากาศเป็นร้อนๆเนาะ
ค่ะ คนสิเข้าใจว่ามันสิเป็นพืชเมืองหนาว
แม่น <laughs> ครับ
เอออาจสิปลูกได้แบบนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วอะ องุ่นน่ะมันมักความร้อนคือกันสังเกตเด้อคนที่
มักความร้อน
ประเทศที่เพิ่นปลูกในอันหน้าร้อนก็คือประเทศอิสราเอลเพิ่นก็ปลูกได้ผลดีคือกัน
โอ้เพิ่นก็ปลูกได้เนาะ
แม่นเราก็เบิ่งจากคลิปต่างๆคือกัน
อืม ก็เลยประยุกต์ใช้ของเจ้าของ
แม่นค่ะ
แสดงว่าขายได้จากปีแล้วเนี่ยผลผลิตเจ้านี่นะ
อันนี้รอบที่สามแล้วค่ะเพราะว่ารอบที่แล้วอ่ะน้ำท่วมค่ะจะเห็น
รอบที่สาม โอ้น้ำท่วม
จะเห็นว่าท่วมถึงตรงตรงนี้เลย
ปลาท่วมรุ่นนั่นน่ะ
แม่นค่ะ
มันบ่ตายติครับท่วม
บ่ท่วมอยู่เป็นเดือนบ่ตายค่ะ
โอ้รอดมาได้ปลาพี่น้องหอยกันน้ำอีเลีย
รอดมาเลย แม่นค่ะ
มันอยู่ตีนน้ำเนาะหน้าเนาะ
แม่นค่ะอันนี้ท่วมมาถึงนี่เลย
อืม ปลาจัดที่ท่วม
ขังอยู่เป็นเดือนค่ะ
เครื่องต้นนะพี่น้องเก็บยอดยอดพุ่นนะ
ตอนที่ แม่นค่ะ
โอ้ท่วมเป็นเดือนเลยแล้ววะทีน่ะ
ตอนแรกก็คือถอดใจแล้วโอ๊ยตายแท้องุ่นนี่จั่งซี้นะ
อื ม เราก็มาฟื้นฟูมันก็บ่ตายได้เนาะครับบัดนี้เนาะ
แม่นค่ะบัดนี้ใบมันก็เริ่มร่วงลงบัดนี้แตกยอดออกมาใหม่เด้ตอนน้ำท่วม
ครับ
เราก็เลยเอ้าองุ่นทนน้ำได้บ่ตายตัวนี้
โอ้หรือมันเป็นน้ำบางสายพันธุ์บ่ครับ
บ่ค่ะคิดว่าน่าจะทุกสายพันธุ์นะ
อืม โอ
ก็บ่มีผู้ใดเคยทดลองไงสวนใหญ่ๆเขาก็บ่เคยน้ำท่วมจักเทื่อไงแม่นแม่น
้ ครับผู้ใดที่ไปกล้าอาบน้ำใส่ปานนี้มันบ่อันนี้มันน้ำธรรมชาติเลย
แม่นมันเป็นน้ำธรรมชาติเราหลีกเลี่ยงบ่ได้บัดทีนี้มันก็เลยเป็นคล้ายๆเป็นประสบการณ์
อืม พวกข้างพวกเสาอหยังก็เอาเสาปูนเสาไม้หาตามมีตามเกิดนี่บ่ครับเนี่ยเป็นไม้ไผ่เด้พี่น้ององุ่นข้างไม้ไผ่เด้คือจังข้างผักนี่พี่น้องเห็นบ่นี่
แม่นแม่นค่ะ แม่น ค่ะ
โอ้แสดงว่าได้ขายสามรุ่นแล้วที
ได้ขายสามรุ่นแล้วค่ะ
สองปีได้สามรุ่นเนาะ
เพราะว่าถ้าถ้าถ้าบ่ติดตรงนี้ก็คือเป็นรอบที่สี่แล้วรอบที่น้ำท่วมอันหนึ่งคือ
โอ้เป็นรอบต่อไปอีก
แต่ว่ากระดกคักแห้งรอบที่น้ำท่วม
โอ้รอบน้ำท่วมนะ
ค่ะ
อ่าเป็นเป็นผลผลิตแต่ละอันต้นแต่ละไร่นี่มันได้หลายบ่ครับที่เคยเฮ็ดมาแล้วนะ
เฮ็ดมาแล้วแม่นบ่
สองไร่เจ้าได้ผลผลิตเท่าไหร่เคยรวมเบิ่งบ่
สองไร่นี่จะจากที่เคยขายมานี่ท่านได้เคยนับจริงจังจากเทื่อนะว่ามันได้จากพวงได้จากพวงรอบนี้ก็ว่าสิลองนับ
ครับ
แต่ว่านับบ่ทันคือมีคนเข้ามาแล้วเขาก็ตัดออกไปก่อน
ขายไปเรื่อยๆเนาะเพิ่นมาชมเพิ่นอยากได้กับผู้ละโลสองโลเนาะ
ค่ะ เพิ่นอยากได้เพิ่นเข้ามาเพิ่นก็มาตัดออกไปเลยก็เลยแต่ว่าตั้งแต่ขายรอบแรกก็คือได้ทุนคืนแล้วเอา
ครับ โอ้ได้ทุนขึ้นแล้ว
ค่ะ
พวกกิ่งพงกิ่งพันธุ์นี่เดี๋ยวเอามาใส่ครับ
กิ่งพันธุ์นี่ก็คือเฮาเฮาสั่งเป็นนั่น เป็นกิ่งองุ่นป่ามาแต่ว่าโตของเฮาเองเป็นคนเสียบยอดเอง
โอ้แล้วยอดเดี๋ยวยอดเก่าจากสวน
ก็เอา ค่ะยอดก็เอาจากสวนนี่เองเลย เพราะว่าเฮามองว่า
โอ้เอา
มันเป็นสายพันธุ์ที่เฮาได้ทดลองแล้ว คือมันจะ รับกับสภาพ
ครับ
บ้านตามบ้านเฮาได้อิหยังสินะ
ตามบ้านอีสานตามเฮานี่เนาะ
แม่นค่ะก็คือ
แถบอีสานเฮาเนี่ย
สภาพ แบบอีสานบ้านเฮาสามารถปลูกได้
ครับ
เฮาก็เลยเอาพันธุ์อันนี้ล่ะมาเสียบยอด
โอ้ผู้ใดอยากลองปลูกเบิ่งอยู่หน้าบ้านก็มาหากิ่งพันธุ์มีขายพร้อมแม่นบ่ครับนี่
ค่ะ ค่ะมีขายพร้อมค่ะกิ่งพันธุ์
ให้คำแนะนำปรึกษาได้อยู่ดอกเนาะครับแม่นบ่
ค่ะให้คำแนะนำปรึกษาได้ตลอด
แล้วอันพวกถุงปิวๆนี่เด้ครับมีประโยชน์อันใด
อันนี้คือเฮ็ดไว้เฮ็ดไว้เพื่อว่าคนเข้ามาปุ๊บอ๋อพวงนี้ใกล้สิตัดได้แล้ว
โอ้เอาถุงไว้จะบรรจุภัณฑ์สินค้า
แม่น แม่นเป็นสัญลักษณ์อิหยังสิแหมค่ะบางเที่ย
โอ้เนี่ยพี่น้องเบิ่งนุ่น
บางเที่ยคือเข้ามาปุ๊บเฮาก็คันเฮาบ่ได้ทำเครื่องหมายไว้แบบนี้เฮาก็สิย่างหานะ
ครับ
อันนี้คือเป็นสัญลักษณ์ง่ายๆให้คน้ที่สิตัดให้ลูกค้ารู้ว่าเออ
โอ ครับ อันนี้แบ็กโอปอมันบ่
แม่นค่ะแบกโอ แบกโอปอแต่ว่าอันนี้คือท่านได้เข้าสีค่ะ
นี่พี่น้องเบิ่ง กำลังสิเข้าสี แต่ว่าผลผลิตก็อาจสิถือว่าดกบ่นี่คือน่าจังเจ
อันบ่ดกค่ะ
บ่ดกคือของภาคหนาวเพิ่นดอกแม่นบ่
บ่ดกซ้ำซ้ำรอบที่แล้ว
โอ้มันเป็นบางรอบ
มันหมายถึงว่ามันเป็นเพราะว่าน้ำท่วม
น้ำท่วมมันของก็พักฟื้นเนาะเดี๋ยวพี่น้องคุย
แม่นค่ะเป็นคล้ายๆกับ
อาถ้ามันดกมันสิเป็นจังซี่บ่นานี่
ค่ะเป็นประมาณนี้เลย
บ่ได้บ่ได้แต่งหน่วยแต่งหยังเลยบ่ครับ
อันนี้คือบ่ได้แต่ง
มีเท่าใดก็เอาไว้เลย
ข้อเสีย ข้อเสียคือบ่ได้แต่งจริงๆมันสมควรที่สิแต่ง
โอ้ โอ้ มันสิแต่งไหวอยู่ติแล้วครับมันหน่วยหลาย
แม่นเพราะว่ามันอั่นวันหนึ่งนั่นก็ยากหลายอย่างแหมเทิงเฮ็ดนาข้าวอะแหม น้ำท่วมบัดทีนี้นาปีน้ำท่วมหมดก็เลยมาเฮ็ดนาปัง
โอ้ นาปังอีก
บัดนี้ก็เลยต้องไปดูแลข้าวนำเทิงในสวนก็บ่ได้เบิ่ง
นี่แหละครับเกษตรกรเอาหลายอย่างหลายแนว
แม่นค่ะมันเลยมันเลยกลายเป็นแบบนี้แหละคือมันก็บ่ได้ใส่ใจคัก
อืม นี่พี่น้องเบิ่งห้อยน้ำท่วมนู้พี่น้องเพียครับเบิ่ง
ค่ะ
ขันผมย่างมาพี่ก็ระดับพี่แล้วพี่ครับเพียงเอิกเพียงราวนมเพียพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น ถ้าคนที่ตัวเตี้ยแหน่จักหน่อยจั่งแบบสวนเองก็แม่
โอ้ เพียงคอ
เกือบเกือบจะถึงคอ
ปาโตมันก็ทนได้เป็นเดือนผุนว่าซั่นเนาะพี่น้องเอ้ย
ค่ะอยู่ได้เป็นเดือนค่ะ
บ่ธรรมดาเด้องุ่นเนี่ยครับ แต่ว่าการดูแลรักษาก็สิยุ่งยากจักหน่อยแม่นบ่น่ะ
ค่ะ
ไทบ้านปลูกสิได้กินคือเจ้าบ่ซะครับ
ให้บ้านปลูกนี่จริงๆมันมีวิธีการเอาหน่วยอยู่เนาะบางคนสิคิดว่าโอ๊ยปล่อยไว้จั่งซั้นล่ะเดี๋ยวมันก็เป็นหน่วยเองหรือบางคนก็สิคิดว่าโอ๊ย
โอ้
ซื้อมาแล้ว โอ๊ยมันบ่เป็นหน่วยดอกเพิ่นตั๋วขายให้เราที่ใดบุนี่อิหยังไปจั่งซี้นะจริงๆแล้ว
โอ้ เขาต้องมีมีวิธีการแต่งหน่วยเด้เนาะแม่นบ่
มันมีวิธีการแต่งหน่วยให้มันออกหน่วย
อันนี้ก็พันธุ์เดียวกันนี่ครับมันหน่วยใหญ่ขึ้นเรื่อย
อันนี้บ่ค่ะสิเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง
โอ้แสดงว่ามีหลายสายพันธุ์อยู่
ค่ะ
แต่กิ่งพันธุ์นี่มีขายทุกพันธุ์บ่ครับ
มีค่ะ
นี่อันเป็นหน่วยใหญ่ขึ้นแต่ก็สีสีแดงคือเก่าบ่หน้านี่
ค่ะ แม่นค่ะ
นี่ครับเบิ่งดูดกดกแต่ว่าอันย่างมันนี่
ทางพี่ก็มีค่ะ
ไว้มะละกานี่ยังบ่ทันได้เห็นอยู่
ใบมะละกาทางนี้เลยค่ะ
ทางในด้วยครับส่วนนี้อย่างบนทางใน
ข้างในก็สวน
เนี่ย
องุ่นคือกันค่ะแล้วก็มีลำไย
อ่าองุ่นคือกันจีเนี่ย ขยายพื้นที่ดีครับ
แม่นค่ะขยายขึ้นไปอีก
โอ้แสดงว่าบ่เพียงพอกับท่องลูกค้าด้วยสันครับ
ค่ะ
เวลาการตลาดนี่ครับเอาไปขายใส่
การตลาดเฮาก็อาศัยขายนำนี่ล่ะค่ะ
เพิ่นมาเห็นเองเพิ่นก็เข้ามาซื้อเองแม่นบ่
แม่นค่ะคือตัว ทางนี้ก็อาศัยแบบแชร์ลงไปในเพจต่างๆ
โอ้แล้วเพิ่นก็นำหาเลย
เพจของ แม่นค่ะเพิ่นก็ หรือว่าผู้ที่เพิ่นเข้ามาชมแล้วเพิ่นก็แชร์ให้จั่งซี้แหมค่ะ
โอ้นี่เพิ่นก็
ลูกค้าเก่าๆแม่นเพิ่นก็อาศัยเซลฟี่
อยากเสียวฟรีเด้เนาะครับซุมื้อนี่ <laughs> แล้วเราก็ติดถนนเส้นนี้เพิ่นเอิ้นถนนหยังครับนี่
ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่สิไปอั่น เส้นเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ
โอ้เพิ่นก็สิไปท่องเที่ยว
จะไปอุทยานแห่งชาติน้ำพองค่ะ
เจ้าก็ได้ไอเดียบรรเจิดดีด้วยสันเนาะขายคล้ายๆว่าเป็นทางเข้าแหล่งท่องเที่ยวเนาะ
แม่นค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยได้อานิสงส์เลยแม่นบ่
แล้วก็ แม่นค่ะก็คือ
ขายดีขายดีแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี่ แต่ว่าผลผลิตก็เริ่ม ทยอยสุกเรื่อยๆแม่นบ่ครับช่วงนี้
ทยอยสุก ทางนี้ที่บ่มีคือทยอยตัดไปแล้วค่ะทางนี้เพราะว่ามันสุกก่อน
โอ้เนี่ย โอ้ทั้งนี้สุกก่อนตัดไปเบิดแล้วพี่น้อง
แม่นค่ะก็เลยตัดไปหมดแล้วก็สิเหลือใบมะละกานี่มันค่อนข้างสิใช้เวลาโดนกว่าแบกโอปอ
ครับ ครับ
ค่ะ ก็เลยทันได้สุกเฮาก็เลยทันได้ตัด
โอ้นี่พี่น้องผมก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศได้เป็นแรงบันดาลใจของเกษตรกรที่อยากปลูกแล้วพี่น้องรายละเอียดต่างๆพี่น้องก็ค่อยมาเจาะจงเด้อครับผมจะให้เบอร์โทรไว้ท้ายๆดอกพี่น้องครับนี่เอาว่าต้นนี่มันคือใหญ่กว่าหมู่เดี๋ยวหน้านี่
ค่ะต้นนี้ออกจะสมบูรณ์กว่าหมู่อยู่
โอ้เนี่ยต้นสองปีอ่ะ
ค่ะ
แล้วอายุมันสิฮอดจากปีครับ
อันจริงๆแล้วก็คือมันมันแล้วแต่ว่าต้นพันธุ์ที่เขาออกมาบางบางอันเขาก็ตอนมาแบบมันใหญ่แล้วจังซี่แหมมันเป็นอวบๆมาแล้วจังซี่นะ
อ๋อ ครับ
มันเป็นต้นที่สมบูรณ์
ครับ เพิ่พี่น้องใหญ่บ่ทอกันเด้
ค่ะมันก็เลยพอมาเอาเฮาเอาลงปลูกมันก็ค่อนข้างสิใหญ่กว่า
ครับระบบน้ำนี่ใช้แบบใดนะครับคือห้อยอ้นต้นยงซิม
ต้นอื่นเขา ค่ะ ใส่แบบสปริงเกอร์ค่ะ
สปริงเกอร์
น้ำ น้ำหยดแบบสปริงเกอร์ ซึ่งจะต้องใช้น้ำจากน้ำน้ำในเขื่อนนั่นแหละค่ะสูบขึ้นมาอีกเทื่อนึง
โอ้ใส่น้ำเขื่อนเลย บ่ได้ใส่น้ำบาดาล
ใช้น้ำบาดาลมันค่อนข้างที่บ่ได้ผลนะเนาะ
ครับ
มันเป็นน้ำที่แบบมันอาจจะเป็นน้ำที่บริสุทธิ์เกินไปไหมเฮาดูดขึ้นมาจากอันนั้นมันมันบ่มีแบคทีเรียมันบ่มีหยัง้ในการให้มัน
อ๋อ <laughs> ครับ ต้องพักน้ำด้วยแม่นดิ โอ มันบ่มันบ่มีแร่ธาตุอหย่างเลยเนาะ
พืชเจริญเติบโตจั่งซี้นะ
ว่าเต้นบ่ตายแรงซื่อๆแม่นบ่
ค่ะแม่น
มันสิได้อายุโดนจากปีครับกาวานี่
อันนี้องุ่นนี่จริงๆแล้วตามที่เราศึกษาเบิ่งอีหลีมันอยู่ได้ประมาณสามสิบปีขึ้นนะคะ
โอ้ปลูกแค่เดียวคุ้มค่าตัวซั่นเนาะครับนี่
แม่นค่ะลงทุนเทื่อเดียวก็เลยก็คือคุ้มไปเลย
เพราะว่าน้ำท่วมก็ยังรอดมาได้แล้วแม่ครับ
ค่ะ
มันมีท่วมปีเดียวเท่านี้แม่นบ่ครับ
บ่บ่รู้คือกันค่ะแต่ว่าตั้งแต่ตั้งแต่ผู้นี้เกิดมาจนใหญ่ก็ ของแต่เห็นปีนี้แหละที่มาขึ้นมาถึงตรงนี้
ปีมันฝนตกดีแต่ปีนี้มันแล้งแล้วเด้นะปีนี้
แม่นเพียงแต่ว่าปีนี้แล้ง
ปีนี้ยังบ่ทันได้ตกจากเที่ยอยู่
อาจ อาจสิโดนอีกอยู่มั้งกว่าจะท่วมแบบนี้อีก
ครับ อ๋อพวกพี่น้องเอ้ยหอยไส้ไล่อยู่ผู้ใดอยากกินองุ่นสดๆจากสวนนี่กาถือว่าปลอดสารพิษบ่เนี่ยน่าหรือจังใด
ปลอดสารพิษค่ะ
ผู้น่ะกินได้อย่างสบายใจครับ
กินได้
เพราะว่าอันหน่วยก็สิมีแตกแน่บ่แน่เนาะเพราะว่าเราบ่ได้อยู่ในโรงเรียนได้พี่น้อง
เพราะว่า แม่นเพราะว่าหนึ่ง พืชพืชผลตัวนี้ก็คือมันปีนี้มันร้อนแรงนำแหมผิวมันก็สิบ่บ่สวยเท่าที่ควรเพราะว่าอากาศมันร้อน
อ๋อ มันฮ้อนเนาะ เอาเน้นขายกินจังซี่บ่แม่นเน้นขายเข้าห้างดอกเนาะแม่นบ่
แม่นแม่นค่ะก็เน้น
กินแบบปลอดภัยธรรมชาติเฮาเนี่ยพี่น้องครับนี่
กินแบบนี้เลยให้เพิ่นหยิบกินชิมเอาเองได้
กินแบบสบายเลยเนี่ยครับแต่ว่า
เลือกพวงตัดได้
มันก็สิเป็นหน่วยจังซี่แหละครับมันถึกน้ำหมอกน้ำหยังเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะถูก
หน่วยอาจสิบ่เกลี้ยงคือองุ่นเมียงนอกเพิ่นเนาะ
ถูกอากาศถูกแดด แม่นค่ะ
แต่เฮากินได้ด้วยความปลอดภัยได้พี่น้องครับ
กินแบบสดๆ
นี่แหละครับผมก็
จากต้นเลย
มาขออนุญาตถ่ายคลิปไปพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเป็นแรงบันดาลใจด้วยครับผู้ใดว่าองุ่นปลูกเมียงไทยบ่ได้ก็ปลูกได้คือกันครับนี่บ้านใกล้เรือนเคียงก็มาชมมาชิมมาซื้อผลผลิตมาขอวิชามีมาเซลฟี่ในสวนเราก็ได้ครับอยู่
ค่ะ มาเนาะค่ะเนาะก็คือ เส้นนี้เขาเอิ้นว่าเส้นไปเขื่อนอุบลรัตน์ค่ะ
เห็นเขื่อนอุบลรัตน์
ก็ แม่นค่ะ
หนองเรือเขื่อนอุบลรัตน์บ่
ค่ะแม่นก็คืออันแหล่งท่องเที่ยวที่ใกล้ๆกันก็คือ อันอุทยานแห่งชาติน้ำพองค่ะ
โอ้ทางขึ้นอุทยานเลย
แม่นค่ะ
เบอร์โทรอีหยังครับเบอร์โทรสวนมัน
เบอร์โทรนะค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ สองค่ะ
ครับแล้วผลผลิตมันสิมีระหว่างเดือนใดเป็นเดือนใดเนี่ยครับ
อันนี้ อาจจะมีอีกช่วงหน้าหนาวค่ะหลังจากหมดช่วงนี้ไปแล้ว
หน้าหนาว หน้าหนาวคือสิหน่วยงามดีแท้ครับแม่นบ่
แม่นค่ะหน้าหนาวก็จะ
แต่ว่าช่วงนี้หน้าร้อนก็กินตามหน้าร้อนนี่ละเนาะหน้าผู้ใดสนใจกิ่งพันธุ์หรือว่าอยากเที่ยวชมอยากมาชอบมาชิมผลผลิตก็มาได้เนาะหน้าตามเบอร์โทรเด้อคันมาบ่ถือครับเอา
แม่นค่ะ ค่ะแม่นค่ะ ตอนนี้ช่วงนี้ก็ยังมาได้ตลอดค่ะ
มาได้ตลอด
อีกประมาณเดือนสองเดือนก็มาได้ค่ะ
โอ้เอานี่เราพี่น้องคลิปนี้ก็ยาวแล้วเราฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่เด้อผู้ใดมากก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ